ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางเนาะค่ะ พระธุดงค์วัดป่าเนาะค่ะ สร้างใหม่ๆพี่น้องแต่ว่า พอคุ้มเพิ่นสีได้ตัวเลขมาไป แต่ว่าทางปู่นี่บ่ทันปิเนาะค่ะว่าบ่ทันเผยว่าสิตัวใดคันได้เพิ่นสินั่งเอาอีกรอบหนึ่งคือวันที่สิบห้าแต่ว่ามื้อนี้ต้องมาฟังคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิได้เลขดุดจากปู่บ่นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องให้เด้อพี่น้อง
ครับ คือจะเอามากก็มากเราก็ไม่อยากปัดที่นนน้ำให้ติดไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
โอ้แผงโซลาร์เซลล์นั่น
เรามาได้ใส่บุญพ่อกับบอกจัก
นั่นมา แม่นเขามาถวายแล้วบ่
ครับบอกจักบอกจักบ่ได้ถามกันเรื่องนี้ครับ
เนาะ
โอ
ครับสวัส้ดีครับสายบุญ
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ทั่วประเทศ
ะคุณพ่อ
ครับพ่อ
นะครับนะ
ค่ะ
เออ
คนมาหลายติพ่อ
ครับสายบุญครับ
สายไหมเลยบอกพ่อ
คือมือเออฮะ
สายไหมเลยรับสายเนี่ย
สายครับครับสายไม่เลยณเวลานี้ถึงวันที่สิบห้าจะเป็นยังไงไม่รู้เด้อ
เออ
ค่ะ
ที่นี่วันนี้พ่อให้ขอพูดได้ว่า
ครับ
หลวงพ่อจะปล่อยคืนวันที่สิบห้า
คืนวันที่สิบห้า
เอาเด็ดๆเพื่อจะให้สายบุญได้รับผลประโยชน์คือได้สตุ้มสตางค์มาทำบุญด้วยกัน
เอาเด็ดเด็ด โอ
ค่ะเพื่อได้โชคเนาะ
คนละเล็ก้ละน้อยคนละนิดละหน่อยครับ
ครับ คนละบาทสองบาทนี้ได้หมดนะพ่อเนาะ
ตามกำลังศรัทธาดอกไม้ธูปเทียนได้หมดเลยครับ
อืม
ครับผม
นี่
บ้านนี้
ค่ะ
เพราะทางวัดเราจะไม่เรียกร้องเพราะทางหลวงปู่จะบ่เรียกร้องนะ
อื
ครับ
บ่เรียกร้องปัจจัยแล้วแต่ศรัทธาจะเห็นดีเห็นชอบเห็นดีเห็นงามกับสำนักสงฆ์ของหลวงปู่นี่ว่ามันค่อนแค้นสำใดจะ
ม
ครับ
สร้างได้จังใดขึ้นอยู่กับพลังศรัทธาของสายบุญทั้งหลาย
เอาข้างข้างหลังนี่เป็นกุฏิท่านแหละครับพ่อ
ครับข้างหลังเป็นกุฏิ
โอ้ย
กำลังจะจมน้ำอยู่เนี่ย
กำลังจะจมน้ำ
สิเหลือแต่หลังคาแล้วเนาะกุฏิเนาะ
โอ้เวลาเวลาจะข้ามไปนี่พายเรือเหรอครับพ่อ
เกิดอะไร พายเรือครับพายเรือพายเรือนี่เรือเรือจอดอยู่
อ๋อ
โอ
เล็กๆนี่
้
มีเรือเล็กด้วย
ครับพายเรือไป นี่ล่ะก็เลยว่อนอยากให้เลขตัวนี้และมืออื่นมือเฮือไปได้ออกมาเก่งๆ
ครับ
เพื่อสายบุญจะได้รับ
ค่ะ
ครับ
อื
อยากให้สายบุญได้รับได้นิดได้หน่อยสายบุญก็อุ่นใจ
ม ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับ ได้นิดได้หน่อยจากสายบุญมาสู่วัด
ค่ะ
ครับ
กาแล้วแต่ศรัทธาตรงนั้น
อ
จ้ะ
ื
บอกบ่คิดว่าจะเอาหลายๆย่านมันเหมือนท่านมาแล้วมันเหมือนเหมือนจากมือน่ะมันเป็นทุกข์
ม ครับ ใช่อยู่
แม่นค่ะ แม่น
เอาเมื่อเมื่องวดที่แล้วท่านให้หกศูนย์หกเลยเหรอครับพ่อ
ให้หกศูนย์หก
โอ้โห
ครับ
ป๊า อา
สามตัวแล้วตัวนี้
เป็นไง
เป็นภูมิที่นี่เลยเหรอครับพ่อ
ครับภูมิที่นี่ครับ ภูมิที่นี่แต่เหรียญโคราช
อืม
รอบนี้เหรียญที่ไหนพ่อ
รอบนี้เหรียญพ่อ
เหรียญพ่อเอง
ครับ เหรียญพ่อเอง
จะไปทำพิธีกลางน้ำหรือว่าทำในศาลาครับพ่อ
ยังนี่ตอนนี้ยังยังยังคุยกันมันไม่ลงตัวกับหลวงพ่อเด้อ
ครับ
เออ
โอ้โหศาลา <laughs> โอ้โหจะลงไปยังไงเนาะ
โอ้สิลงไปจั่งใด
เออ
พายเรือ
ผมเนี่ยคิดยากเลยครับนี่
นี่นี่เหรียญนี่นี่เหรียญของนี่เหรียญของพ่อได้ดินะ
แล้วสิไปถ่ายทำจั่งใด
ไหนไหนพ่อมาโชว์หน่อยครับ
นี่เหรียญของพ่อได้ดินะ
โอ
พ่อให้ดูเลยเหรียญของพ่อจะเข้าคืนวันที่สิบห้าเด้อ
้ครับผม อืม
จะเข้า จะเข้าครูเข้าค่ายคืนวันที่สิบห้า เขาว่า กว่าจะได้มาก็แสนลำบากเหมือนกันนะ
โอ้ครับ
เออกว่าจะได้มาก็แสนลำบากเหมือนกัน นี่เหรียญแต่เก่าๆเลยละ
เห็นเก่าเลยนะพ่อเนาะ
เหรียญเก่าเลยเหรียญเก่าเลยเป๋งๆเลยยังไม่ได้เข้าครูเข้าค่ายอะไร
ยังไม่เคยทำพิธีมาก่อน
หลวงพ่อจะเอาเข้าครูเข้าค่ายนี่สามงวด
เหรียญนี้ใช่ไหมครับ
เหรียญนี้ครับเหรียญนี้
อื
งวดแรกคือวันที่สิบห้านี่บ่จ๊ะ
ม
งวดแรกคือวันที่สิบห้า
โอ้
ดูยากหน่อยเพราะว่ามันยังไงล่ะ
นี่นะครับ โอ้เห็นเห็นอยู่ครับพ่อ
มันเลือนลางไป
ค่ะ
ครับผม อืม
มันเลือนลางไปนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ข้างหลังเป็นตาแผ่นดินนะ
อ๋อ
ข้างหลังเป็นตาแผ่นดิน เงินจริงครับขาวจั๊ว
อืม ครับ ขาวจั๊วเลยนะพ่อเนาะ
ครับขาวจั๊วเลยเงินจริง
อืมโอเคครับพ่อครับ
ขาวจั๊วนี่แหละจะนำโชคให้สายบุญทั้งหลาย
ค่ะ
ครับ
ปู่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเอาก็พ่อ
เพิ่นจะเอาเข้าค่ายแล้วเพิ่นนั่งสวดเด้ครับ
โอ
นั่งสวดเด้บ่มันนั่ง
้นั่งสวดในขันเพิ่น
นั่งสวดบ่มันหยดเทียนนะมันจะขึ้นมาในใน
ค่ะ
อ๋อ
ในเหรียญ
ในเหรียญและในสมาธิของท่าน
อื
แล้วเราก็มาดูกันว่าเป็นตัวไหนใช่ไหมครับ
ม
เป็นตัวไหน
ให้หลายๆคนช่วยกันดู
ให้นน ท่านจะทำของท่านว่ามันมาตัวไหนที่ขึ้นบอร์ดได้
โอ้จะขึ้นบอร์ดเลย
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ โอ
โอ้ ขึ้นบอร์ดไว้
้ แต่ก็
เพิ่นใช้เวลาเอาโดนบ่ค่ะเวลาเพิ่นนั่ง
ก็อยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงนี่แหละประมาณนี้ครับ
อืม เรารอไว้โลดเนาะค่ะ
ครับครับ
แต่ถ้าถ้าเกิดไปเอากลางน้ำนี่มันไปกันไม่ได้แล้วครับต้องรออยู่ต้องเนี่ยเนาะ
น้ำท่วมเนาะ
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้
เจ้าบ่เฮ็ดได้ลอย
คือโอ้ย เอาได้ได้ยินมาว่าวันวันนั้นที่อ่า อะไรนะ ไอ้แมลงวันเกาะลอตเตอรี่ปู่ปู่ก็ให้มาคือสามห้าแปด
อืม
ได้ยินมาว่ามี อะไรนะคุยกับพ่อที่เป็นผู้ใกล้ชิดมีตัวไหนเพิ่มมาอีกเหรอครับพ่อ
มีสิบสามศูนย์เจ็ดครับเพิ่มมา
เป็นเวลาเหรอพ่อหรือว่าไง
อืม
ไม่รู้อ่ะเพิ่นปล่อยพูดออกมาอย่างนั้นเลย
โอ้พ่อก็เลยจับใจความมา
กลับจับใจความไว้ก่อนนะ
อืม ค่ะ
ว่ามันจะตรงกันไหม
เผื่อมันเผื่อมันจะมีประโยชน์กับสายบุญ
เอ
จ้ะแม่น
นะ
อ
เนาะ
นะ
อ
จ้ะ
นะ
ืม
เพื่อเผื่อมีประโยชน์ นะ
ค่ะ
อืมสิบสามกับอะไรนะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับ
จ้ะ
อืม
นี่แหละเผื่อมีประโยชน์กับสายบุญ
เนาะให้พิจารณาดู
ครับ ไหนๆก็สายบุญท่านอยากลองเขาอยากลองอยู่แล้ว
ครับ
ครับอยากลองอยู่แล้ว
แต่จะให้ดีเนี่ยก็คือรอวันที่สิบห้าตอนกลางคืนนะพ่อเนาะ
ครับ
คือมี
เพราะไม่มีเวลาเฉยๆในวันนี้
เออ
อ้อ
ถ้ามีเวลานี่จะจะนิมนต์ท่านนั่งรถไป
เออ
อืม
ไปที่แผงลอตเตอรี่เลย
โอ
โอ้
โอ้ ปานนั้นเล้ยบ่
ถ้า
ท่านท่าน
พ่อ
เพิ่น
จะเพ่งอย่างเดียวได้เพ่งอ
โอ้
จ้า
ย่างเดียวสวดในในจิตของท่านเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สวดสวดแล้วแมลงวันมันจะมาจับท่านบอกว่าจับเอาเลย
โอ
อ
้
โอ้
ืม
จับใบใดคือเป็นใบนั้นเลยสิแม่น
ครับ
เอาถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนอยากให้ท่านไปก็มารับท่านไปนะ
ค่ะ มานิมนต์เอาท่านไปเด้อบัดนี้
โอ
ลองมาหมด้อ่ะฮะลองมาบ่
โอ้
ลองมา
ว่าแมลงวันจะเกาะตัวไหนใช่ไหมพ่อ
ครับจับตัวไหน
โอ
ค่ะ
้
อืมแมงวันสิมาจับปาฏิหาริย์เลยบ่พ่อ
โอ้
ครับ
จับลอตเตอรี่นี่นะ
บ่เคยพ้อเดะเนาะ
ครับลอตเตอรี่นี่แหละ
อืม บ่เคยเห็นเนาะ
อืม
บ่เคยได้ยินแบบนี้
เออ
อืม
แหมพ่อ
เราเคยถือมาแล้วแบบนี้
โอ้
จ้า
แต่ว่ามือนี้ไม่มีเวลาเลยไม่ได้ไป
ครับผมเอา
อ๋อ
อ่ะ
ไม่เป็นไรพ่อ เอาเหรียญเราก่อนก็ได้เนาะ ก็มี เอฟ ซี เดินทางมาหาปู่มาหาพ่อนี่ก็เยอะเหรอครับพ่อ
ครับครับครับ
มาหลายบ่จ้า
จนไม่ได้พักเลยพ่อคุ้ม
โอ้ยไม่ได้พักแล้วไม่ได้พัก
<laughs>
เสีย
มากันหลาย เอาในพ่อยกตัวเลขให้ลูกดูหน่อยครับผม
เออ ครับ
เป็นเลขปู่เนาะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่เลขทำพิธี
ครับนี่คือ อ่าสิบสามกับศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขหลุดจากปากเฉยๆนะ
ค่ะ
อืม
บางทีสายบุญ
เอฟ ซี มาถามเลข
ครับ
สายบุญมาถามเพิ่น
บางที เอฟ ซี อยากหรือ